ห <6. S 2> บทสวดจุนระชัยปกรณ์ณโมเมพุทธเตชะสารตนตัตะธรรมิกาเตชะปสิทธิปสีเทวานารายะประเมสุราสิทธิพรม,มาจะอินทราจะจตุโรกาคำพีรักกาสมุทาภูตุงคังคาจะพรมะ ชัยยะปสิทธิภวตุเตชัยยะชัยยะทรณิทรณีอุทธ,ธิอุทธ,ธีนา t นาทีชัยยะชัยยะขะคนละตนละนิสัยนิไรใสเสนะเมรุราชพลน,นรชีชัยยะชัยยะคัมพีระสูพีนาเคนทะนาคีปีศาสจภูตการี ชัยยะชัยยะทุนนิมิตาโรคีชัยยะชัยยะสิงคีสุภาทานมุขชาชัยยะชัยยะวรุณะมุขศาตราชัยยะชัยยะจำปาทินาคกุรคันโกชัยยะชัยยะคันชะคนะตุกรงสุกระพ้ชงสีหะพยัคฆทีปา ชัยยะชัยยะวรุณะมุขยาตาชิตะชิตะเสนนารีปุณะสุทธินรดีชัยยะชัยยะสุขาสุขาชีวีชัยยะชัยยะธรณีตเรสัทธาสุชัยยาชัยยะชัยยะธรณีสาตินสัทธาชัยยะชัยยะมังกราตรัญญาพระวิคี ชัยยะชัยยะวรุณยักเขชัยยะชัยยะรักเสียนสุรพุชะเตชาชัยยะชัยยะพมมินทคณาชัยยะชัยยะราชาที่ราชสาสชัยชัยยะชัยยะปทวิสพัง ชัยยะชัยยะอารหันตาปัญเจกะพุทธสาวังชัยยะชัยยะมะเหสุโรหโรหรินเทวาชัยยะชัยยะพรมมาสุรโขชัยยะชัยยะนาโคว,วิลุหโกว,วิลูปะโขจันทิมารวิ อินโทจะเวนะเตโยจะกุเวโลวรุโนปิจะอักขิวาโยจะปาชุนโหกุมาร,รุทตรัตโกอัฏฐาสะมหาเทวาสิทธิตาปะสะอาทโยอิสิโนสาวกาสัพพาชัยยะลาโมภวตุเต ชัยยะธรรมโมจะสังโฆจะทัสปาโรจะชัยยะกังเอเตนะสัจวะเชนะมาโหตุสภุป,ปะเอเตนะพุทธะเตเชนะโหตัวเตชัยยะมังคะ เอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชัยะมังคลังชัยโยปิพุทธสสริมโตยังมารสะจะปาปิมโตปราชยโยอุโคสยามโพธิมันเทปรโมทิตาชัยยะตถาพรหมะคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธสสริมตยัง มารัตะจะปาปิมัโตปราชโย و. อุโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชัยยะตถาอินทคนามเหสีโนชัยโยปิพุทธะสิริมัตโตอายังมารัตะจะปาปิมัโตปราชโย و. อุโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชัยยะตถาเทวคนามเหสีโน ชยโยปิพุทธสสริมตัวยังมารสะจะปาปิมตโตปราชโยอุโคสยมโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาสุภณะคนามเหสีโนชยโยปิพุทธสสริมตัวยังมารสะจะปาปิมตโตปราชโยอุโคสยมโพธิมันเทปโมทิตา ชัยยะตถานาคานาเหสีโนชัยโยปิพุทธสตริมตัวยังมารัสสะจะปาปิมตโตปราชโยอุโคสยามโพทิมันเทปะมูทิตาชัยยะตถาสพรมมะคนามเหสีโนเชยันโตโพธิยามูเรักกยานาังนันทิวารณโน เอวังตะวังวิเชโยโหหิตชยสุชยมังคเรอปราชิตปะลังเกศีเสปะทวิโมคะเรอภิเสเกสัพพะพุทธานังอภพปะโตปโมทติสุนักขตังสุมังคะรังสุปภาตังสุหุทิตังสุขโนสุโมหุโตตัสุยถังธรรมะจาริสุ ปทักขินังกายกรมมังวาจากรรมังปทักขินังปทักขินังมโนุกรมมังปนิทิเตปทักขินาปทักขินานิกัตตวานาระรพันตัดเถปทักขินีเอตะทะสัทสุขิตาวิลุหาพุทธศาสนีอโรคาสุขิตาโหตะสะหสเพหิยาติพิ สุนันตุโปโตเยเทวาอสมิงฐาเนอธิคตายีทายุกาสทาโหตุสุขิตาโหตุสัพพาธารักขันตุสภพสตานังรักขันตุชินาส,าสนังกายาจิปธนาเตสังสัพเพปุเรตุมโนรถายุตะกาเรประวะสันตุ วสังวสาวราหกาโรคาจุปทวาเตสังนิวาเรตุจะสพทากายาสุขังกิตะสุขังอารหันตุยะถาอรหังเกตบทสวดธรรมนิยามสุตัง เอวัมมสุตังเอกังสมยังภักวาสาวทิยังวิหรติเชตะวะเนอนากะปินทิกันสอารเมตะตะระโขภักวาพิกุอามันเตสิพิกขวติพระทันเตติเตพิกขุภักขวโตวปัจโสสุง พักวาอตัถวจะอุปาทาวาพิกขเวตตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาถาตุธรรมะทิตตาธรรมะนิยามตาสเพสังขาราอนิจจติตังตถาคโตอภิสัมพุชมติอภิสมติอภิสมพุทนิตวาอภิสมีตวา อากิคติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวรติวิภัเติอุตานิกรติสพเสังขาราอนิจาติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาาตุธรรมะทิตตาธรรมนิยามตา สเพสังขาราทุกขาติตังตถาคต,อตูอภิสัมพุสมติอภิสเมติอภิสัมพุธนิตวาอภิสเมตวาอากิคติทเทเสติปัญญาเปติปัทาเปติวิวรติวิภัชยติอุตานีกรติสเภสังขาราทุกขาติ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธรรมทิตตาธรรมนิยามตาสัพเพธรรมาอนัตติตั้งตถาคโตอภิสัมพุชมติอภิสเมติอภิสัมพุธนิตวาอภิสเมตวาอากิคติเทเสติ ปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวรติวิภาชาติอุตานีกรโรติสพัพเภธรรมาอนัตตาติอิทัมโูจะภะควาอัตตะมนาเตภิกขุภะควะโตภาสีตังอภินันทูนติแป บทสวดพัทเทกะรัตนคาถานาติตังนานณวาคะเมยะนัปปติกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงแล้วด้วยอะไรและไม่พึงพววงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะถาติตัมปะหินันตังอปัตันจะอนาคตัง สิ่งเป็นอดีตก็ราไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุบัตนั้นจะโยธรรมังตถาวิปัสสติอสังอิรังอสังกุมปังตังวิธามะนุพะระเยผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่ง่อนเง่่นคอนแคลน เราควรพอกคุณอาการเช่นนั้นไว้อชเชวะจิมาตปังโกชัญญาบรนังสุเวความเพียรเป็นจิตที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้นณะฮินสังครันเตนณมหาเสเนณนมะจุนาเพราะการผัดเพียนต่อมะจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหาริมาตาปิงอโหรตะตมะตันทิตังตังเวพระเทกะรต,ต,ตูติสันโตอาจีคเตมุนิมุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียดค้านทั้งตังวันกลางคืนว่าผู้อยู่ผู้เป็นอยู่แม้เพียงดาติเดียวก็น่าชม 9บทสวดธรรมะสังเวคขปัญจเวกขณะสะเพสังขาราอนิจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วหลับไปมีแล้วหายไปสเพสังขาราทุกขา สังขารคือร่างกายกจ,จิตใจและรูปธรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกยาก,พกเพราะเกิดขึ้นแล้วแจ็เจ็บตายไปสเพธมาอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าตัวว,ตว,ว่าตนของเรา ทุวังชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุวังมรณงความตายเป็นของยั่งยืนอาวสังมยามรีบตับพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้มรณะปริโยสานังเมชีวิตตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตังเมอนิยตัง ชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณงมีนิเตังความตายของเราเป็นของเที่ยงว่าตะควรที่จะสังเวชอายังกายโอะจิรังร่างกายนี้มิได้ตั้งอยู่นานอเปตะวิยโนครั้นปาสจากวิญญาณชุดโท อันเขาทิ้งเสียแล้วอธะที่เสียสติจะนอนทับปะทวิง่งซึ่งแผ่นดินกระริงครังอีวะประดุดดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนี่รันถังหาประโยชน์ไม่ได้อะที่จาวตสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปาทาวยะรรม,มิโน มีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปาชิตวานิรุชันติครั้งเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังบูปสโมสุโขความเข้าไปสงบระง,งับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสัพเพสตามรันติจะสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่ มริสุจมริสเรที่ตายแล้วและกำลังจะตายแะ่เทวหังมริสามิเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันณทิเมอทะสังชยโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีจะเราเลยสิบบทสวดเมตตายังกิงกี ยังกิงกุสรังกังมังสัพเพหิพเตหิกตังบุยโออนุโมทันตุสุนันตุโปรโตเยเทวาอัสมิงฐานเนอธิคตาอีธายยกาสะทาโหตุสุขิตาโหตุทุขาปมุตจันตุมาตาปิตาสุขิตา โหตุทุกขาปรมุดจันตุสเพยาติกาสุขิตาโหตุทุกขาปรมุดจันตุสเพอะยาติกาสุขิตาโหตุทุกขาปรมุดจันตุสเพปิสาสเพยาขาสเพเปตาสุขิตาโหตุทุกขาปรมุดจันตุ สเพอาจาริยุปชพนายะสุขิตาโหตุทุกขาประมุตจันตุสภพนักขาตาสุขิตาโหตุทุกขาประมุตจันตุสภพเทวาสุขิตาโหตุทุกขาประมุตจันตุสเพสามตินังสมิ มิชันตัวสิบเอ็ดบทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนะโมโพธิสสตัวคันติมายะอิติภควานะโมพธิสสตัวคันติมายะอิติภควานะโมพธิสสตัวคันติมายะอิติภควา <c oughs> สิบสองบทสวดปฏิทานาคาถายาเทวะสันติวิหารวาชินีทูเปมเรโพธิมณีมะเรตะหิงตะหิง,ต,หงตาธรรมะทถเนนะพวันตูปูชิตาโสทิงเกเรมเตทะวิหารมัทเรเทราจมัชมานวากาจะพิกโวสารามิกาทานาปฏิ อุปาสกา้ามาจะเทสานิขมาจะอิสลาสัมปาณภูตาสุขิตาภวาตุเตชราผู้ชาเยปิจะอัตสัมภวาสังเสทชาตาอัตวุปปาติกานิยานิกังธรรมะวะรังปฏิจเตสปเปปิทุกขสะกระโรนตุกสังขยัง หาตุจิรังสตังธัมมังธัมมะธราจบุคราสังโคโหตุสมะโควะอัตตายะจัจิตายะจัอมีรักะตุสัพพะโสัพเปปิธรรมะจาริโนอุทิสัมปาบุเนยามะธรรมเมอริยะปะเวทิเต ปัศนาโหตุสเพปิปาริโนพุทธสะสาเนสัมมาทารังปวชันโตกาเรเทวปวสตุวุทธิภาวายะสตานังสมิทังเนตุเมทนิมาตาปิตาจะอัตรชังนิจังรักขันติปุตตะกังเอวังธรรมเมนะราชาโน ปชชังรักขันตุสัพพธาสิบสามบทสวดเทวตาอุโยชนะคาถาทุกขปัตาเจนีทุกขาพระยะปัตาเจนีพยาสโสกะปัตตาเจนีสัโสกาโหตุสเพปิปาริโนเอตาวตาจะมเมหิ สัมปตังวุยะสัมปทังสเพเทเว,วานุมทันตุสัพะสมปฏิสิทธิยาทานาังทัธาทันตุสะทายะหีรังรักขตุสัพพทาภาวนาพิราตาโหตุคันชันตุเทวตาคตาสิบสีบทสวดสุมังคระคาถา โหตุสพังสุมังคารังรักขันตุสพะเทวตาสพะสพะพุทธานุภาเวนะสุธีโหตุนิรันตรังโหตุสพังสุมังคารังรักขันตุสพะเทวตาสภะธรรมานุภาเวนะสุธีโหตุนิรันตรังโหตุสพังสุมังคารังรักขันตุสพะเทวตา สัพพะสังคานุภาเวนะสุทีโหตุนิรันตรัง15บทสวดเก้าจบสบเพพุทธาพร,ประปตตาปจเจการันจะยังพรังอรหันตานันจะเทชีนะรักขังพันธามิสัพส,สูสัเพพุทธาพร,ประปตตาปจเจกานันจะยังพรัง อรหันตานันจะติเชนะรักขังพันธามิสัพสโสสัพุทธาภรปัตตาปจิกานันจะยังพรังอรหันตานันจะติเชนะรักขังพันธามิสัพสโสสัพพุทธาภรปัตาปจิกานันจะยังพรังอรหันตานันจะติเชนะรักขังพันธามิสัพส สัพเพพุทธาพระปตตาปัจจีการนันจะยังพรังอรหันตานันจะติชีนะรักขังผันธามิสัพพสูสัพเพพุทธาพระปัตตาปัจจีการนันจะยังพรังอรหันตานันจะติชีนะรักขังผันธามิสัพพสูสัพเพพุทธาพระปตตาปัจจีการนันจะยังพรัง อรหันตานันจะเตชีนะรักขังพันธามิสัพสสสพเพพุทธาพระปัตาปฏิกานันจะยางพรังอรหันตานันจะเตชีนะรักขังพันธามิสัพสสสพเพพุทธาพระปัตาปฏิกานันจะยางพรังอรหันตานันจะเตชีนะรักขังพันธามิสัพส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนี้ข้าพเจ้าขอน้อมเก้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิตพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรค์คาลายัย ขออนิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสับสริมงคลแจ่ข้าพระเจ้าให้แข้วคกรปลอดภัยจากทุกสุกรคภัยอันตรายทั้งปวงขอให้มีแล่งได้ได้อันสุดจริตมั่นคงเป็นสัมมาชีพอันชอบธรรมคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแจ่ข้าพระเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาธิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าลำลงอยู่ในความดีงามตลอดกาลน,นานอีกทั้งขอเทศเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน,น้อมส่งอนุภาพแห่งมงคล ไปสู่วัตถุมงคลภาพปิตายอดเศรีฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมุเรศได้จัดสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและลิทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครอง และบูชาทุกประการเชิญสาธุสาธุสาธุ